สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีในวันนี้นะครับมาติดตามผลการปฏิบัติงานของสง่าพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสองสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับข่าวแรกของวันนี้ครับเป็นที่ผลของการปฏิบัติงานของสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าที่ชุดเจาะบ่อน้ำบาดาลชพัฒนาสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่รอบพื้นที่ของบ้านหนองกระทิงครับซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับความเดือดร้อนประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคซึ่งผลของการปฏิบัติงานขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลอยู่ที่ความลึก แปดสิบ เมตร ปริมาณน้ำ สาม ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงครับณ บ้านหนองกระทิงหมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา มาต่อที่ผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสองสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสองสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินงานปรับปรุงทางลาดยางเป็นทางผิวจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง แปด เมตรไม่มีไหลทางระยะทาง หกสิบ เมตรพร้อมทั้งควบคุมกำกับดูแลเพื่อได้มาตรฐานตรงตามแบบของกองการช่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาณ ม พันสอง รอ ตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี และทั้งหมดนี้นะครับเป็นผลของการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำวันนี้ครับติดตามผลการปฏิบัติงานของสง่าพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ